สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ก่อนเกมแมนยูปะทะเชลซีในศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้นะครับเป็นทีมอันดับที่ แปด ของตารางเริ่มการแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มจากฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีทีมของโทมัสทูเคิลกำลังนำเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีก อีกทั้งสองผลงานค่อนข้างที่จะคงเส้นคงวาครับแถมเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านอัดยูเว่แบบขาดลอย สี่ศูนย์ ในศึกฟุตบอลยุโรปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ด้านเกมลีกสูงสุดสัปดาห์นี้พวกเขามีคิวเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะปลดผู้จัดการทีมอย่างโซชาออกแบบสดๆร้อนๆเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าโทมัสทูเคิลจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้กับทีมเยือนที่ฟอร์มยังไม่คงไม่แน่ไม่นอนสภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันนั้นไม่สามารถใช้งานมาเตโอโควาซิชแล้วก็เบนชิเวลในเกมนี้ได้อย่างค่อนข้างแน่นอนแล้วในส่วนรายของเอ็นโกโลกองเต้ครับแล้วก็ไฮฮาเวิร์ดยังคงต้องรอรุ้นความพร้อมก่อนเกมเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งและนี่คือการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเมนดี้ต่อมากองหลังครับเป็นคริสเตนเทนซิวา รูดิเกอร์ต่อมากองกลางครับเป็นเจมส์จอร์จินโยลอฟตัสชิสอลอนโซและก็กองหน้าครับเป็นเมาส์เวนเนอร์โอรอยส่วนทีมผู้เยือนครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ผลงานย่ำแย่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโซชาก็ต้องแยกทางกับสโมสรในที่สุดนะครับพร้อมแต่งตั้งไมเคิลคาริกขึ้นทำหน้าที่แทนชั่วคราวโดยเกมประเดิมสนามนั้นนะครับพวกเขาสามารถเอาชนะบียาเรอัลไปได้ สองต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับเกมลีกวันอาทิตย์นี้พวกเขาต้องเจอกับของแข็งสุดๆอย่างเชลซีครับต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีการเปลี่ยนนายใหญ่มาแล้วเนี่ยจะสามารถต้านทานความร้อนแรงของเจ้าบ้านในเกมนี้ได้หรือไม่ ความพร้อมก่อนเกมครับที่ยังไม่สามารถใช้งานพอล พ็อกบา ราฟาเอล วารานและก็เอดิสันคาวานี่ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เช่นเดียวกันกับแฮร์รี่แม็กควายที่โดนใบแดงนัดก่อนที่จะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในนัดนี้ในส่วนของรายลุคชอครับและก็เมสันกรีนวูดนั้นยังคงต้องรอผ่านการทดสอบความฟิตก่อนที่จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งและนี่คือการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็น เด เค อาร์ กองหลังเป็นวานวิสกาไบยี่ดินเลิฟ เทเลสกองกลางเป็นซันโชฟานเดอร์บิกบูโน่เฟนัสแม็กโทมิเน่แรดฟอร์ดและกองหน้าเป็นโรนัลโดครับและในเกมนี้นะครับแมนยูน่าจะยันเสมอไว้ให้ได้แม้ฟอร์มของเชลซีล่าสุดนั้นร้อนแรงเอาการแต่ทัพปีศาจแดงก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับ สำหรับข่าวต่อมาครับสี่แข้งเด็ดไลซิกที่ราฟดังเนกอาจจะดึงเข้าแมนยู เริ่มจากรายที่หนึ่งครับวิลเลียม เออร์บาน ฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกันหลังฝีเท้าดีระดับโลกอย่างราฟาเอล วารานมาเสริมทัพหลังบ้านแต่เกมรับยังคงมีจุดอ่อนที่น่าเป็นห่วงเสมือนเดิมดังนั้นเนี่ยเออร์บานถือเป็นเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าดีน่าจะสนใจโดยดาวเตะทีมชาติฮังการีรายนี้นะครับเป็นกำลังสำคัญให้กับไลป์ซิกมาตั้งแต่สมัยอยู่กับสโมสรลีกาสองและก็ปัจจุบันนะครับเป็นรองกัปตันต่อจากปีเตอร์กูลาซี่แต่ปีศาจแดงนะครับยังคงทุ่มเงินพอสมควรหากคิดที่จะดึงเจ้าตัวนั้นมาร่วมทัพเพราะตอนนี้นะครับเออร์บานนั้นเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเรดบูลซัลซ์บวร์กอารีนาแบบยาวๆจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รายที่สองครับเป็นไทเลอร์อดัมตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีปัญหาและก็อดัมนั้นอาจจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีแต่ดาวเตะชาวอเมริกันนะครับมีประสบความสำเร็จในเกมระดับสูงไม่น้อยโดยที่ผ่านมานะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วและก็มีสถิติในการรับใช้ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ยี่สิบสอง นัดรวมสุดๆนะครับจนถึงตอนนี้อดัมลงเล่นไปทั้งหมดไลป์ซิก แปดสิบ นัดทำได้ สาม ประตูแล้วก็นับตั้งแต่จากนิวยอร์กเนี่ยเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อปี สองพันสิบเก้า รายที่สามครับเป็นลูคัสโคสเตอร์มันเป็นอีกหนึ่งของดีจากค่ายไลป์ซิกเลยทีเดียวนะครับโดยโคสเตอร์มันนั้นเป็นแข้งระดับทีมชาติเยอรมนีที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็คโดยเฉพาะในบทบาทแบ็คขวานั้นนะครับเจ้าตัวถือเป็นฟูลแบ็คที่เล่นได้เกมรุกค่อนข้างเก่งมากๆทำได้ดีทั้งเรื่องของการทำประตูและก็แอสซิสต์ซึ่งถือนั่นเป็นจุดที่เอรอนวานบิสกาไม่มีนอกจากนี้แล้วนะครับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีพลังงานสูงและรวดเร็วซึ่งแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีมิติในการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นหากได้แข้งรายนี้มาร่วมก๊วน แล้วก็รายที่สี่ครับเป็นอันเดรซิวาปัจจุบันเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีผู้เล่นแดนหน้าฝีเท้าดีหลายรายนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งตอนนี้มีอายุ สามสิบหก ปีแล้วในขณะที่เอดิสันคาวานี่นะครับก็แตะเลข สามสิบสี่ แล้วแถมน่าจะอยู่กับช่วยทีมจนจบแค่ฤดูกาลเท่านั้นเช่นเดียวกันในรายของอองโตนี่มาร์เชียนครับดังนั้นกองหน้าตัวเป้านับเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ปีศาจแดงจำเป็นจะต้องเริ่มคิดถึงการเสริมทัพแล้วและก็หัวหอกทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยทีเดียวแม้ฤดูกาลนี้ทำไปเพียง สี่ ประตูจากการทำผลงานทั้งหมด สิบแปด นัดรวมทุกรายการครับแต่ฤดูกาลก่อนนะครับอยู่กับ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเจ้าตัวก็ได้กดไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูจาก สามสิบสี่ นัด จนมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปพักหนึ่งนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเลือกย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตมาอยู่กับไลป์ซิกถึงแม้ว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคอนดูนะครับเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในไลป์ซิกในเวลานี้แต่ผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ปีกแบบเจ้าตัวนั้นไม่ใช่สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ร่วมงานกับรังนิกแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ข่าวต่อมาครับสื่อขุดคำพูดของรังนิกวิจารณ์โดแก่เกินแกง ราฟลังนิกครับเทรนเนอร์ชาวเยอรมันเคยออกให้สัมภาษณ์ว่าคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แก่เกินไปแล้วกุนซือประสบการณ์สูงวัย หกสิบสาม ปีรายนี้มีข่าวว่าตกลงที่จะรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวด้วยสัญญา กุมบังเหียนยอดทีมแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้แทนที่โซชาที่โดนปลดกลางอากาศเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับเดนิสตาร์ครับสื่อดังของเมืองผู้ดีได้มีการ ขุดบทสัมภาษณ์ของรังนิกเมื่อ ห้า ปีก่อนสมัยที่ทำหน้าที่คุม แอเบเลซิกซึ่งมันมีผลต่อกับโรนัลโดโดยตรงหากเขามีการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงจริงๆย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก ครับรังนิกได้ออกมาตอบสื่อว่าคิดยังไงหากไลซิกมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับ ซี อาร์ เซเว่น หรือเดโนเมซี่โดยเจ้าตัวตอบว่ามันคงเป็นเรื่องไร้สาระที่คิดว่าจะสามารถร่วมงานกับพวกเขาที่นี่ พวกเขาทั้งคู่แก่และแพงเกินไป ข่าวต่อมาครับผีโดดร่วมวงล่าวลาโฮวิชตลาดหน้าหนาวนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมล่าสุดนะครับที่ให้ความสนใจดูซานวลาโฮวิชกองหน้าอนาคตไกลของฟิออเรนติน่าวลาโฮวิชโชว์ฟอร์มได้อย่างกระหน่ำนะครับได้อย่างร้อนแรงสุดๆในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาฤดูกาลนี้นะครับทำไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ประตูกับสี่แอสซิสต์ทำให้หลายทีมในยุโรปนะครับต้องการได้ตัวไปร่วมทีมด้วยก่อนหน้านี้ยูเว่เอซีมิลานสเปอร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลครับต่างให้สนใจที่จะคว้าตัวฮอกไว้เอปีรายนี้ไปร่วมทีมแต่ล่าสุดนะครับเดลิเมลสื่อในอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะลงสนามแย่งตัวเช่นกันในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ดาวยิงทีมชาติเซอร์เบียเหลือสัญญาปัจจุบันกับมุมหากาพย์ ถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วก็เจ้าตัวนั้นแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปทำให้สโมสรนั้นต้องยอมปล่อยตัวออกจากทีมหากได้ข้อเสนอที่ต้องการ เจ็ดสิบ ล้านยูโรทั้งนี้นะครับอีกปัจจัยสำคัญในการไล่ล่าตัวของดูซานวลาโฮวิชก็คือคนที่จะเป็นกุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเร่งมือหาคนทำหน้าที่แทนโซชาที่ถูกปลดออกไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สองไลน์อัพตัวจริงแมนยูหากได้รังนิกคุมทัพสองสตาร์ดังหลุดโผครับความเคลื่อนไหวหลังจากที่บรรดาสื่อหลายสำนักในอังกฤษนะครับรายงานตรงกันว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแต่งตั้งราฟรังนิก อดีตกุนซือของอาร์เบลิซิกเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลนี้ล่าสุดเดอะซันสื่อในอังกฤษนะครับได้ออกมาให้คาดการณ์สิบเอ็ด ตัวจริงของราฟรังนิกนะครับที่จะส่งลงสนามหากได้รับโอกาสเป็นนายใหญ่คนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยมีสองสตาร์ดังหลุดโผนะครับนั่นก็คือพอล ป็อกบาแล้วก็เฟสเริ่มต้นจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นดาวิดเดเคอากองหลังสี่คนประกอบไปด้วยจากซ้ายไปขวานะครับประกอบด้วยลูกชอครับแฮร์รี่แม็กควายราฟาวารานแล้วก็อารอนวันเวสกาขยับขึ้นมาครับเป็นคู่มิดฟิลด์เป็นดอนนี่ฟานเดอร์บิก สกอตต์แมคโทมิเน่โดยมีบูโน่เฟนัสปั้นเกมรุกสนับสนุนสามประสานแดนหน้าอย่างมาคาร์เรฟอร์ดจาดอนซานโชและก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ